สวัสดีค่ะ ดิฉัน นันทวรรณ สารติสาธิกุล นักวิชาการประมงชำนาญการ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งภูเก็ต วันนี้มานำเสนองานวิจัยเรื่อง การเพาะพันธุ์เพรียงทราย Perinereis nuntia โดยวิธีการผสมเทียม ซึ่งมีผู้ร่วมวิจัยอีก 3 ท่าน ได้แก่ นางสิริวรรณ หนูเส้ง นางพิชยาชัยนาค และนางวันดี ผกามาศ เพรียงทรายหรือแม่เพรียง ชื่อสามัญว่า sandworm ชื่อวิทยาศาสตร์คือ Perinereis nuntia เพรียงทรายมีรูปร่างที่เป็นลักษณะเด่นคือลำตัวยาวค่อนข้างแบน มีปล้องตลอดตามลำตัว โดยแต่ละปล้องจะประกอบด้วยขาเดินหนึ่งคู่ เพรียงทรายเป็นอาหารมีชีวิตที่ผู้ประกอบการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนิยมมาขุนเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์สัตว์น้ำ ทั้งนี้เนื่องจากอุดมไปด้วย fatty acid ที่สำคัญ เช่น DHA EPA และ ARA นอกจากนี้ยังมีฮอร์โมน ได้แก่ โอสตาแกลนติน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่สำคัญในการช่วยพัฒนารังไข่ของปูและกุ้งทะเล ดังนั้นผู้ประกอบการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง และเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำปลาสวยงามจึงนิยมขุนเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์สัตว์น้ำด้วยเพรียงทราย นอกจากนี้เพรียงทรายยังเป็นที่นิยมของนักตกปลา ซึ่งจะใช้เพรียงทรายเป็นเหยื่อในการตกปลา ราคาจำหน่ายเพรียงทรายในปัจจุบันกิโลกรัมละ 600-800 บาท สำหรับปัญหาและที่มาของการศึกษาวิจัยครั้งนี้ สืบเนื่องมาจากฟาร์มเพาะเลี้ยงเพรียงทรายในปัจจุบัน นิยมการเพาะพันธุ์แบบเดิม คือวิธีการควบคุมธรรมชาติ ซึ่งประสบปัญหาในการผลิตลูกพันธุ์ได้ไม่เพียงพอต่อความต้องการ ผลผลิตลูกพันธุ์เพรียงทรายขาดความต่อเนื่อง อีกทั้งพบว่าการใช้วิธีควบคุมโดยวิธีการธรรมชาติต้องใช้พ่อแม่พันธุ์จำนวนมาก เนื่องจากเป็นการนำพ่อแม่พันธุ์เพรียงทรายมาว่ายน้ำผสมพันธุ์รวมกลุ่มกันในภาชนะที่บรรจุน้ำทะเลทำให้ต้องใช้พ่อแม่พันธุ์เพรียงทรายจำนวนมากในการกระตุ้นให้เกิดการปล่อยเซลล์สืบพันธุ์ ซึ่งเป็นข้อจำกัดของฟาร์มขนาดเล็ก อีกทั้งอัตราการฟักที่ได้ไม่มีความแน่นอนและมีความผันแปรสูง รวมทั้งพ่อแม่พันธุ์ที่ใช้ในการเพาะพันธุ์ไม่มีความคุ้มค่าทางธุรกิจ เนื่องจากวิธีการควบคุมธรรมชาติ เป็นการเพาะพันธุ์ที่ใช้พ่อแม่พันธุ์ที่สามารถว่ายน้ำผสมพันธุ์เท่านั้น ในขณะที่พ่อแม่พันธุ์ที่ไม่พร้อมที่จะผสมพันธุ์หรือไม่พร้อมที่จะว่ายน้ำ รวมทั้งพ่อแม่พันธุ์ที่ปล่อยเซลล์สืบพันธุ์ได้ไม่สมบูรณ์ จะไม่ถูกนำมาใช้ในการเพาะพันธุ์ทำให้ถูกปล่อยทิ้งไว้โดยไม่ได้นำเอามาใช้ประโยชน์แต่อย่างใด ดังนั้นในการศึกษาครั้งนี้จึงได้พัฒนาการเพาะพันธุ์เพรียงทรายโดยวิธีการผสมเทียมเพื่อให้ได้ลูกพันธุ์ที่มีจำนวนมากพอและมีความต่อเนื่อง อีกทั้งเพื่อลดปัญหาการใช้พ่อแม่พันธุ์ที่ไม่คุ้มค่าทางธุรกิจ และลดการขาดแคลนพ่อแม่พันธุ์ในฟาร์มขนาดเล็ก เพรียงทรายในระยะก่อนวัยเจริญพันธุ์ จะเป็นเพรียงเนื้อซึ่งเกษตรกรนำไปเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์สัตว์น้ำ เพรียงทรายระยะนี้เราจะเรียกว่าอะโทก หลังจากเจริญพันธุ์เป็นพ่อแม่พันธุ์จะเข้าสู่ระยะอีพิโทก ซึ่งระยะนี้จะสามารถแยกเพศเพรียงทรายได้อย่างชัดเจน โดยพ่อพันธุ์จะมีลักษณะสีขาว ซึ่งเป็นสีของน้ำเชื้อ และแม่พันธุ์มีลักษณะสีเขียว ซึ่งเป็นสีของไข่ วัตถุประสงค์ในการศึกษาครั้งนี้มีอยู่ 4 ข้อ 1. เพื่อศึกษาวิธีการผสมเทียมที่เหมาะสมต่อการเพาะพันธุ์เพรียงทราย 2. เพื่อศึกษาลำดับการปล่อยเซลล์สืบพันธุ์ของเพรียงทราย 3. เพื่อศึกษาอัตราส่วนเพศที่เหมาะสมต่อการผสมเทียมเพรียงทราย และ 4. เพื่อศึกษาประสิทธิภาพการผสมเทียมพ่อแม่พันธุ์เพรียงทราย ระยะอีพิโทกที่มีความพร้อมในการผสมพันธุ์ต่างกัน การศึกษาที่ 1 ศึกษาวิธีการผสมเทียมที่เหมาะสมต่อการเพาะพันธุ์เพรียงทราย เพื่อให้ทราบรูปแบบการผสมเทียมและวิธีการรีดเซลล์สืบพันธุ์ที่เหมาะสมต่อการผสมเทียมเพรียงทราย ดำเนินการทดลองแบบแฟกทอเรียลที่มี 2 ปัจจัย โดยใช้แผนการทดลองแบบสุ่มตลอด ปัจจัยที่ 1 คือ ปัจจัย A คือรูปแบบการผสมเทียม ซึ่งมีอยู่ 3 รูปแบบ ได้แก่ 1. รูปแบบการผสมเทียมแบบเปียก การผสมเทียมแบบเปียกคือการนำเซลล์สืบพันธุ์พ่อแม่พันธุ์เพรียงทรายลงผสมในภาชนะแก้วที่บรรจุน้ำปริมาตร 100 มิลลิลิตร จากนั้นใช้ขนไก่คนเซลล์สืบพันธุ์ให้เข้ากัน ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที ตรวจสอบอัตราปฏิสนธิ และจึงนำไปฟักในถังฟัก 2. การผสมเทียมแบบเปียกดัดแปลง 1 เป็นการนำเซลล์สืบพันธุ์ของเพรียงทรายลงไปผสมในภาชนะที่บรรจุน้ำทะเลปริมาตร 5 ลิตร ซึ่งให้อากาศผ่านหัวทราย1หัว หลังทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที ทำการตรวจสอบอัตราการปฏิสนธิ และจากนั้นจึงนำไข่ไปฟักในถังฟัก 3. การผสมเทียมแบบเปียกดัดแปลง 2 คือการนำเซลล์สืบพันธุ์ของเพรียงทรายผสมลงในถังฟักโดยตรง ซึ่งในถังฟักจะมีปริมาตรน้ำปริมาณ 50 ลิตร และให้อากาศผ่านหัวทราย 1 หัว ปัจจัย B คือวิธีรีดเซลล์สืบพันธุ์มีอยู่2วิธี 1. วิธีรีดเซลล์สืบพันธุ์โดยการตัดปลายหาง ด้วยการใช้กรรไกรตัดไหมปลายตรง ตัดปลายหาง โดยตัดเหนือปลายหางขึ้นมาประมาณ 1 เซนติเมตร จากนั้นใช้แท่งแก้วในการรีดเซลล์สืบพันธุ์ให้ไหลออกมาทั้งหมด วิธีการที่ 2 คือ การเปิดช่องส่วนปล้องตอนหน้า โดยการใช้กรรไกรตัดไหมปลายตรง ตัดบริเวณส่วนปล้องตอนหน้าของเพรียงทราย ซึ่งต้องตัดอย่างระมัดระวังไม่ให้ไปกระทบกับเส้นเลือดหรือลำไส้ของเพรียงทราย จากนั้นทำการเก็บข้อมูล อัตราการปฏิสนธิและอัตราการฟักของตัวอ่อนเพรียงทรายระยะเนกโตขีด และนำมาวิเคราะห์ข้อมูล โดย 1 เปรียบเทียบผลอิทธิพลหลัก ของรูปแบบการผสมเทียมเพรียงทรายและวิธีรีดเซลล์สืบพันธุ์เพรียงทราย และอิทธิพลร่วมจากอิทธิพลหลักทั้งสอง โดยใช้ Two-way ANOVA 2 เปรียบเทียบความแตกต่างค่าเฉลี่ยระหว่างกลุ่มข้อมูล โดยใช้ One-way ANOVA และใช้วิธี Duncan Multiple Range Test ที่ระดับความเชื่อมั่น 95% โดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูป SPSS ผลการศึกษาพบว่ามีอิทธิพลร่วมระหว่างวิธีการผสมเทียมและวิธีรีดเซลล์สืบพันธุ์ของเพรียงทราย และยังพบว่าเพรียงทรายที่ใช้วิธีการผสมเทียมแบบเปียกดัดแปลง 2 ร่วมกับการตัดเปิดช่องส่วนปล้องตอนหน้าให้อัตราการปฏิสนธิและอัตราการฟักสูงสุด ดังนั้นการผสมเทียมแบบเปียกดัดแปลง 2 เป็นรูปแบบที่เหมาะสมต่อการผสมเทียมเพรียงทราย เช่นเดียวกับการรีดเซลล์สืบพันธุ์โดยวิธีตัดเปิดส่วนปล้องตอนหน้า เป็นวิธีรีดเซลล์สืบพันธุ์ที่เหมาะสมสำหรับการผสมเทียมเพรียงทราย ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณส่วนปล้องตอนหน้าเป็นบริเวณที่มีเซลล์สืบพันธุ์บรรจุอยู่ภายใน ทำให้บริเวณนี้มีลักษณะที่โป่งพอง และมีเนื้อที่ที่มากพอที่จะสามารถใช้กรรไกรตัดเปิดบาดแผลเพื่อให้เซลล์สืบพันธุ์ไหลออกมาได้อย่างง่ายดาย โดยที่ไม่กระทบกับเส้นเลือดหรือลำไส้ทำให้เซลล์สืบพันธุ์ที่ได้มีความสมบูรณ์ ขณะที่การตัดบริเวณส่วนปลายหางเป็นการตัดขาดของเส้นเลือดและลำไส้ทำให้เซลล์สืบพันธุ์ที่ได้มีการปนเปื้อนเลือดและของเสียออกมาด้วย จึงทำให้ได้เซลล์สืบพันธุ์ที่ไม่มีความบริสุทธิ์ สรุปผลการศึกษาที่ 1 การผสมเทียมแบบเปียกดัดแปลง 2 ร่วมกับการตัดส่วนปล้องตอนหน้า เป็นวิธีที่เหมาะสมในการผสมเทียมเพรียงทราย โดยจะนำมาใช้ในการศึกษาที่ 2 ต่อไป การศึกษาที่ 2 คือ ศึกษาลำดับการปล่อยเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้และเพศเมียที่เหมาะสมต่อการเพาะพันธุ์เพรียงทราย เพื่อให้ทราบลำดับการปล่อยเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อแม่พันธุ์ที่เหมาะสมต่อการผสมเทียมเพรียงทราย โดยมีแผนการทดลองแบบสุ่มตลอด มี 3 ชุดการทดลอง ชุดการทดลองละ 5 ซ้ำ ชุดการทดลองที่ 1 คือ การนำเซลล์สืบพันธุ์ลงผสมพร้อมกัน ชุดการทดลองที่ 2 คือ นำน้ำเชื้อลงผสมก่อนไข่ และชุดการทดลองที่ 3 คือ การนำไข่ลงผสมก่อนน้ำเชื้อทำการเก็บข้อมูลอัตราการปฏิสนธิและอัตราการฟัก และวิเคราะห์สถิติด้วยวันเวอโนวาโดยวิธีการ DMRT ผลการศึกษาพบว่า การนำน้ำเชื้อลงผสมก่อนไข่จะให้อัตราการปฏิสนธิและอัตราการฟักสูงสุด สรุปผลการทดลอง การนำน้ำเชื้อลงผสมก่อนไข่ส่งเสริมให้ไข่เพรียงทรายมีอัตราการปฏิสนธิและอัตราการฟักที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นในการศึกษาที่ 3 จึงนำผลของการศึกษาที่ 1 และผลการศึกษาที่ 2 ที่ดีที่สุดมาใช้ในการศึกษาที่ 3 การศึกษาที่ 3 คือการศึกษาอัตราส่วนเพศที่เหมาะสมต่อการผสมเทียมเพรียงทราย เพื่อให้ทราบอัตราส่วนเพศที่เหมาะสมต่อการผสมเทียมเพรียงทราย แบ่งเป็น 5 ชุดการทดลอง ชุดการทดลองที่ 1 คือ อัตราส่วนเพศผู้ต่อเพศเมีย 1 ต่อ 1 ชุดการทดลองที่ 2 คืออัตราเพศผู้ต่อเพศเมียเท่ากับ 1 ต่อ 1.5 ชุดการทดลองที่ 3 คืออัตราส่วนเพศผู้ต่อเพศเมีย 1 ต่อ 2 ชุดการทดลองที่ 4 คืออัตราส่วนเพศผู้ต่อเพศเมีย 1 ต่อ 2.5 ชุดการทดลองที่ 5 คืออัตราเพศผู้ต่อเพศเมีย 1 ต่อ 3 ทำการเก็บข้อมูล อัตราการปฏิสนธิและอัตราการฟัก และวิเคราะห์ข้อมูลด้วยวันเวย์อโนวาโดยวิธี DMRT ที่ระดับความเชื่อมั่น 95% ใช้โปรแกรม SPSS ผลการศึกษา พบว่าที่อัตราส่วนเพศ 1 ต่อ 1 และอัตราส่วนเพศ 1 ต่อ 1.5 ให้อัตราการปฏิสนธิสูงสุด ในขณะที่อัตราส่วนเพศที่ 1 ต่อ 1.5 ให้อัตราการฟักสูงสุดอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเมื่อเทียบกับชุดการทดลองอื่น สรุปผลการศึกษาที่ 3 อัตราส่วนเพศผู้ต่อเพศเมียเท่ากับ 1 ต่อ 1.5 ให้อัตราการปฏิสนธิและอัตราการฟักสูงสุด 2. การศึกษาที่ 4 จึงเลือกอัตราส่วนเพศผู้ต่อเพศเมีย 1 ต่อ 1.5 มาศึกษาประสิทธิภาพการผสมเทียมเพรียงทราย ในพ่อแม่พันธุ์อีพิโทกที่มีความพร้อมต่างกัน การศึกษาที่ 4 ศึกษาประสิทธิภาพการผสมเทียมพ่อแม่พันธุ์เพรียงทราย ระยะอีพิโทกที่มีความพร้อมในการผสมพันธุ์ต่างกัน เพื่อให้ทราบประสิทธิภาพของการผสมเทียมเพรียงทรายในพ่อแม่พันธุ์ที่มีความพร้อมในการผสมพันธุ์ต่างกัน โดยมีชุดการทดลอง 3 ชุดการทดลอง ชุดการทดลองละ 5 ซ้ำ ชุดการทดลองที่ 1 คือการผสมเทียมพ่อแม่พันธุ์เพรียงทรายที่พร้อมผสมพันธุ์ พ่อแม่พันธุ์เพรียงทรายที่พร้อมผสมพันธุ์ คือพ่อแม่พันธุ์ที่สามารถว่ายน้ำได้ทันทีเมื่อปล่อยลงสู่ภาชนะที่บรรจุน้ำทะเล โดยมีพฤติกรรมการว่ายน้ำเป็นวงกลม และสามารถปล่อยเซลล์สืบพันธุ์ได้หมด หรือเหลือไว้เพียงเล็กน้อยก่อนสิ้นสุดการผสมพันธุ์ ชุดการทดลองที่ 2 คือการผสมเทียมพ่อแม่พันธุ์เพรียงทรายที่ไม่พร้อมผสมพันธุ์ พ่อแม่พันธุ์เพรียงทรายที่ไม่พร้อมผสมพันธุ์จะไม่ว่ายน้ำและจะจมลงสู่ภาชนะที่บรรจุน้ำทะเลโดยทันที ชุด การทดลองที่ 3 คือการผสมเทียมพ่อแม่พันธุ์เพรียงทรายที่ปล่อยเซลล์สืบพันธุ์ได้ไม่สมบูรณ์ พ่อแม่พันธุ์เพรียงทรายที่ปล่อยเซลล์สืบพันธุ์ได้ไม่สมบูรณ์ คือเพรียงทรายที่ว่ายน้ำช้า หรือว่ายน้ำได้ในช่วงระยะสั้นๆ ก่อนจะจมลงสู่ก้นภาชนะ โดยที่ไม่มีการปล่อยเซลล์สืบพันธุ์หรือปล่อยเซลล์สืบพันธุ์ได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น การเก็บข้อมูลอัตราการปฏิสนธิของไข่ อัตราการฟักของตัวอ่อนเพรียงทรายระยะ 3 ปล้อง และอัตราการรอดตาย รวมทั้งจำนวนปล้องเฉลี่ยของเพรียงทรายอายุ 60 วัน นำไปวิเคราะห์ข้อมูลด้วย One Way ANOVA โดยวิธี DMRT ผลการศึกษาพบว่า อัตราการปฏิสนธิและอัตราการฟักของตัวอ่อน ทั้ง 3 ชุดการทดลองไม่มีความแตกต่างกัน ทางสถิติ เช่นเดียวกับอัตราการรอดตายและจำนวนปล้องของเพรียงทรายอายุ 60 วัน พบว่าทั้ง 3 ชุดการทดลองไม่มีความแตกต่างกันทางสถิติ สรุปผลการศึกษา 1-4 สามารถสรุปได้ว่าวิธีการผสมเทียมที่เหมาะสมต่อการเพาะพันธุ์เพรียงทรายคือ ผสมเทียมแบบเปียกดัดแปลง 2 ร่วมกับการรีดเซลล์สืบพันธุ์โดยตัดเปิดส่วนปล้องตอนหน้า และการนำน้ำเชื้อลงผสมก่อนไข่ จากนั้นใช้อัตราส่วนเพศผู้ต่อเพศเมียเท่ากับ 1 ต่อ 1.5 ซึ่งรูปแบบการผสมเทียมดังกล่าว สามารถใช้ได้กับพ่อแม่ พันธุ์ทุกกลุ่มลักษณะ และผลที่ได้จากการผสมเทียมจะให้อัตราการปฏิสนธิและอัตราการฟักที่สูงขึ้น ลูกพันธุ์ที่ได้จะมีพัฒนาการและการเจริญเติบโตที่เป็นปกติ และยังเป็นวิธีการที่ใช้พ่อแม่พันธุ์เพรียงทรายอย่างคุ้มค่าทางธุรกิจอีกด้วย ดิฉันขอจบการรายงานวิจัยเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ